สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองตะเภา ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิดาราศรีสุวรรณ ประธานกรรมการนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองตะเภาค่ะ โรงเรียนบ้านหนองตะเภา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 ปัจจุบันตั้งอยู่บ้านเลขที่ 1 หมู่ 4 ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โรงเรียนบ้านหนองตะเภา ประกอบด้วยบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครูจำนวน 17 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูธุรการ 1 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ภายใต้การบริหารงานของนางวนิดา ครุฑกาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะเภาค่ะ โรงเรียนบ้านหนองตะเภา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ตามมาตรฐานการศึกษา ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ดนตรีดี กีฬาเด่น เน้นอาชีพ โรงเรียนบ้านหนองตะเภา จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่มุ่งเน้นให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า รักสะอาด มีวินัย ใส่ใจความพอเพียง โดยมีโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. โครงการปุ๋ยหมักรักโรค ที่มาของโครงการคือ เนื่องจากโรงเรียนบ้านหนองตะเภา มีสภาพแวดล้อมที่มีต้นไม้ และมีใบไม้ร่วงเป็นจำนวนมาก ทางโรงเรียนจึงนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาแปรรูปใบไม้ให้เป็นปุ๋ยหมัก ผลลัพธ์ที่ได้ นอกจากนักเรียนได้รู้วิธีการทำปุ๋ยหมักแล้ว นักเรียนยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดสร้างอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ 2. โครงการนักเรียนดีโรงเรียนดีไม่มีขยะ ที่มาของโครงการ ทางโรงเรียนมีแนวคิดปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญ และตระหนักถึงประโยชน์ที่ของการแยกขยะค่ะ ซึ่งนักเรียนมีส่วนร่วมในการแยกขยะ โดยแยกขยะทั่วไปใส่ถังสีน้ำเงิน ขยะรีไซเคิลใส่ถังสีเหลือง และขยะอันตรายใส่ถังสีแดงค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการ ปริมาณขยะในโรงเรียนลดลง นักเรียนมีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดภายในโรงเรียน อีกทั้งยังสามารถนำกลับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย 3. โครงการสร้างงานสร้างอาชีพ ที่มาของโครงการคือ โรงเรียนบ้านหนองตะเภาได้ตระหนักถึงโครงการของทางรัฐบาล ซึ่งจัดให้มีการสร้างงานสร้างอาชีพ โดยได้ดำเนินการสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับอาชีพ ผ่านการเรียนรู้วิชาเพิ่มเติมและชุมนุมต่างๆ อาทิเช่น งานสร้างภาพด้วยการประดิษฐ์ งานแกะสลักผักผลไม้ งานใบตอง งานขนมอบและขนมไทย งานศิลปะการผูกผ้า และดนตรีไทย เป็นต้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีทักษะในการทำงานในวิชาที่ตนเองชื่นชอบ และนักเรียนมีรายได้จากการสร้างสรรค์ผลงานระหว่างเรียนอีกด้วยค่ะ 4. โครงการนักเรียนไทยสุขภาพดี ที่มาของโครงการ เนื่องจากบริบทครอบครัวของนักเรียน ขาดความพร้อมทางด้านความเป็นอยู่ จึงทำให้สุขภาพของนักเรียนไม่สมบูรณ์ ทางโรงเรียนจึงมีการแก้ไขปัญหาครูพาโภชนาการ โดยใช้สูตรกินผัก กินนม กินไข่ นอน และกีฬา ผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการนี้คือ นักเรียนมีวินัยในการดูแลตนเอง มีรูปร่างสมส่วน มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์ อีกทั้งยังได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ 6 ระดับประเทศอีกด้วยค่ะ และนี่คือผลของการดำเนินงาน ความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม และพร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมอีกต่อไป ขอบคุณค่ะ